เขาพบศพเด็กผู้หญิงลอยตามน้ำมาครับ ทุกครั้งที่เขานำพืชผักของเขาไปขาย เขาจะนำไปซื้อตุ๊กตามาเพิ่มครับ มันก็มีเรื่องชวนหลอนนะครับ ที่พูดกันในเหล่ามัคคุเทศก์จุดที่เขาเสียชีวิต มันดันเป็นจุดเดียวกันกับที่เขาพบศพเด็กหญิงสาวครับ เกาะตุ๊กตาผี หรือ The Island of the Dead Dolls นั่นเอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ghost Land แดนผี ดินแดนแห่งเรื่องเล่า ตำนานลี้ลับ และความเชื่อที่มาจากทั่วทุกมุมโลกครับ กลับมาพบกันทุกศุกร์เว้นศุกร์นะครับ อาทิตย์นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าครับ ผมอยากจะให้เพื่อนหยิบวีซ่าขึ้นมานะฮะแล้วก็กำไว้ให้แน่นเลย เพราะว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปประเทศเม็กซิโกกันครับ ประเทศเม็กซิโกนะครับเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยประเพณีวัฒนธรรม เรื่องเล่าแล้วก็ความเชื่อลึกลับต่างๆ มากมาย หนึ่งในนั้นก็มีเรื่องเล่าของเราอยู่ครับ นั่นก็คือเกาะตุ๊กตาผี หรือ The Island of the Dead Dolls นั่นเอง เกาะตุ๊กตาผีมีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดร้อย ปีที่แล้วเลย เจ็ดร้อย ปีที่แล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ยังไม่ใช่ประเทศเม็กซิโกนะครับ แต่ว่ามีชนเผ่าพื้นเมืองอาศัยอยู่ ชนเผ่านั้นก็คือชนเผ่าแอซเท็กครับ ชนเผ่าแอซเท็กต้องการที่จะทำเกษตรกรรม แต่พวกเขาจะทำกันได้อย่างไรล่ะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทะเลสาบ ในที่สุดต้องบอกเลยว่าชนเผ่าแอซเท็กเขาล้ำมากๆเลยนะฮะ เขาจึงตัดสินใจสร้างเกาะลอยน้ำขึ้นมา พวกเขาสร้างกันได้อย่างไรครับ ชนเผ่าแอซเท็กอาศัยไม้เนี่ยแหละครับ ต่อเป็นแพ หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ผักตบชวานะครับ ปูเป็นฐานของเกาะ แล้วก็ใช้ดินนี่แหละครับ ค่อยๆถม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 ลงไป จนในที่สุดมันก็กลายเป็นเกาะขนาดเล็กครับ ซึ่งสามารถลอยน้ำได้ ต้องบอกเลยนะครับว่าชนเผ่านี้เขาฉลาดมากจริงๆ ในที่สุดชนเผ่าแอซเท็กก็สามารถที่จะทำเกษตรกรรมได้ครับ ซึ่ง หนึ่ง ปีเนี่ยเขาสามารถทำได้ถึง เจ็ด รอบด้วยกันเลยทีเดียวนะฮะ และนี่ก็คือที่มาของเกาะลอยน้ำนะครับของประเทศเม็กซิโก ส่วนเกาะตุ๊กตาผีเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น นั่นก็คือหลังจากนี้ครับ หลังจากที่ชาวเม็กซิโกได้เข้ามาอาศัยบริเวณนี้แล้วนะฮะ ชาวเม็กซิโกก็ได้เข้ามาทำเกษตรกรรมบนเกาะเหล่านี้ครับ หนึ่งในนั้นก็คือนายดอนฮูเลียนครับ เขาได้เข้ามาทำเกษตรกรรมบนเกาะแห่งนี้ครับ โดยที่นายดอนฮูเลียนใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรปกติ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำเกษตรกรรมอยู่นั้น เขาพบศพเด็กผู้หญิงลอยตามน้ำมาครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงชานชาลาหน้าบ้านของเขา นายดอนฮูเลียนจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจนะครับ หลังจากนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาสู่ปกติ นายดอนฮูเลียนก็ใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็ทำเกษตรกรรมต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงหญิงสาวแล้วก็เสียงแปลกๆรอบบริเวณบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง เขาพบตุ๊กตานะครับลอยตามน้ำมา และที่สำคัญเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ดันลอยมาหยุดอยู่ตรงชานชาลาหน้าบ้านเขา ซึ่งเป็นจุดจุดเดียวกันกับที่เขาพบศพเด็กหญิงสาวครับนายดอนฮูเลียนจึงคิดนะครับว่าบางทีตุ๊กตาตัวนี้อาจจะเป็นตัวแทนของเด็กหญิงคนนั้นก็ได้ เขาจึงเก็บตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาครับ แล้วนำตุ๊กตาตัวนี้ไปตั้งไว้ในบ้านนะครับ ซึ่งตรงจุดที่เขาตั้งตุ๊กตานั้นเขาได้ทำเป็นศาลไว้นะฮะ เพื่อแสดงความเสียใจนะครับ ที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ หลังจากนั้นนะครับ นายดอนฮูเลียนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ทุกครั้งที่เขานำพืชผักของเขาไปขาย เงินที่เขาได้เขาจะนำไปซื้อตุ๊กตามาเพิ่มครับ ถึงแม้ว่าตุ๊กตาจะสมประกอบหรือไม่ก็ตาม เขาก็จะซื้อตุ๊กตาเหล่านั้นมาแขวนไว้บริเวณรอบบ้าน จนในที่สุดเขาก็แขวนมันไปเรื่อยๆ จนเต็มเกาะไปหมด ต่อมาไม่นานนะครับ ญาติของนายดอนก็ได้มาเยี่ยมนายดอนที่บ้าน เขาพบว่านายดอนฮูเลียนเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสาเหตุการตายของนายดอนฮูเลียนนะครับ ก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาไปเจออะไรมา แต่ที่แน่ๆนะครับ จุดที่เขาเสียชีวิต มันดันเป็นจุดเดียวกันกับที่เขาพบศพเด็กหญิงสาวครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีเรื่องชวนหลอนนะครับ ที่พูดกันในเหล่ามัคคุเทศก์นั่นก็คือนักท่องเที่ยวบางคนนะครับ หลังจากที่เขากลับจากเกาะนี้แล้ว ดันหยิบตุ๊กตาเหล่านี้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยครับ และปรากฏว่าหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวเหล่านั้นก็พบกับเรื่องราวแปลกๆ ถึงขั้นที่บางคนนะครับเสียชีวิตเลยนะฮะ หรือบางคนเนี่ยก็ส่งตุ๊กตาเหล่านั้นกลับมาครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียว ชาวบ้านบางคนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้เองก็ยังบอกไว้ว่ากลางค่ำกลางคืนก็ได้ยินเสียงแปลกๆลอยตามลมมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงเด็กผู้หญิงคุยกัน หรือว่าเสียงฝีเท้าหรือว่าเสียงอะไรแปลกๆทำให้กลางคืนนะครับไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าที่จะผ่านเลยครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของเกาะตุ๊กตาผีครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในปัจจุบันเพื่อนๆสามารถที่จะไปเยี่ยมชมเกาะตุ๊กตาผีได้นะครับ เกาะตุ๊กตาผีตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศเม็กซิโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ หากจะพูดถึงเกาะตุ๊กตาผีนะครับ ผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าทางแถบประเทศเอเชียของเราก็มีเกาะตุ๊กตาผีแบบนี้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมครับว่าเป็นประเทศไหน ผมจะพาเพื่อนๆบินกลับมานะครับ กลับมาเอเชียนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นครับ นั่นก็คือหมู่บ้านนาโกโระนะครับที่อยู่ในหุบเขาเล็กๆ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรม แต่เดิมมีคนอยู่ถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย คนด้วยกัน เหตุเกิดขึ้นนั่นก็คือ วันหนึ่งครับ คุณป้าสุคิมิอายาโนะ เธอกลับมาเยี่ยมครอบครัวของเธอ เธอพบว่าคนในหมู่บ้านนั้นหายไปเหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง เธอจึงสงสัยครับ ในที่สุดเธอก็พบว่าโรงงานถูกปิดตัวลง นั่นก็ทำให้ชาวบ้านหลายคนแยกย้ายแล้วก็อพยพไปอยู่ที่ต่างๆ คนที่หลงเหลืออยู่ก็น่าจะเป็นแค่คนแก่เท่านั้น และคนแก่ก็ล้มหายตายจากลงไป คุณป้าอายาโนะนะครับ เธอจึงตัดสินใจทำตุ๊กตาหุ่นไล่กาขึ้นมานะฮะ ซึ่งหุ่นไล่กาตัวแรกเนี่ยเป็นคุณพ่อของเธอนะครับ หลังจากนั้นคุณป้าก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ หุ่นไล่กาจากหนึ่งตัวเป็นสิบตัว หุ่นไล่กาจากสิบตัวเป็นร้อยตัว ในที่สุดเมื่อระยะเวลาผ่านไป หุ่นไล่กาก็กลายเป็นสามร้อยกว่าตัวนะฮะ อีกทั้งนะครับ คุณป้าเองเนี่ยก็ยังคอยดูแลตุ๊กตาเหล่านี้นะครับ ด้วยการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับเทศกาลแล้วก็ฤดูต่างๆอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็มีคนอาศัยอยู่ราวๆสามสิบคน ต้องบอกเลยนะครับว่าน้อยกว่าหุ่นไล่กาที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนะครับ นักท่องเที่ยวที่แวะผ่านมาก็บอกว่าหมู่บ้านนี้น่ารักดี แต่บางคนนะครับก็บอกว่าหมู่บ้านนี้หลอนใช้ได้เลยครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ระหว่างที่ผมกำลังหาข้อมูลเรื่องราวชวนหลอนของตุ๊กตา ก็แอบไปเห็นสถานที่หนึ่งในกรุงเทพบ้านเรานี่เองฮะ ที่ชาวเน็ตได้ถ่ายภาพและก็คลิปวิดีโอมาลงในโซเชียล ซึ่งบ้านเราเองก็มีเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับตุ๊กตาเช่นเดียวกันนะครับ และผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมา ก็คงจะขนลุกไม่น้อยเลยครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากฟังเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับตุ๊กตา สามารถที่จะเข้าไปรับฟังกันได้ใน YouTube ช่อง The Ghost Radio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตุ๊กตาญี่ปุ่นมือสองของคุณปอน หรือเรื่องบทสรุปของเด็กหญิงฟ้าใสของคุณไทม์ และสำหรับ อี พี หน้านะครับ เราจะมาพูดคุยเรื่องลี้ลับ แล้วก็เรื่องหลอนในท้องถิ่นของที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ในทุกวันศุกร์เว้นศุกร์กับ Ghost Land แดนผี วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ